กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ประสานความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐและเอกชน ตลอดจนชุมชนท้องถิ่นทั่วประเทศ ทั้งเมืองหลักและเมืองน่าเที่ยว รวมพลังขับเคลื่อนและพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ในปี Amazing Thailand Grand Tourism and Sports Year สองพันยี่สิบห้า เพื่อให้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเป็นเครื่องจักรสำคัญในการสร้างคน สร้างงาน สร้างรายได้ ขยายโอกาสการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศได้อย่างต่อเนื่องตลอดไปครับ
วันนี้เองเนี่ยที่ที่บอกนะคะเราเปิดทั้ง ห้า Grand เนี่ย Grand Moment ที่จะใช่สำหรับ Tourism for All นั่นคือว่าเราต้องตอบโจทย์ในทุกๆมิติ เรื่องของการยกระดับสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับมนุษย์ล้อทั้งหมดนะคะให้กับ tourist ให้กับนักท่องเที่ยวในทุกๆเพศสภาพ อันนี้คือ equality อย่างหนึ่ง ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งส่วนที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา และก็รัฐบาลให้ความสำคัญอย่างมากนะคะ เราจะมีการขยาย Grand Moment สำหรับในส่วนของ Tourism for All route เส้นทางการท่องเที่ยวสำหรับนักท่องเที่ยวทุกเพศทุกวัยทุกเพศสภาพและทุกสภาพอย่างนี้นะคะ ทั่วทั้งประเทศไทยไม่ใช่แค่ ห้า ภาคอย่างเดียวนะคะ ห้า ภาคก็จะเจาะไปยัง Grand ในทุกๆ Grand สำหรับ Tourism for All ค่ะ